ตอนนี้ร้อนครับต้องกางสแลมครับมุงหลังคา ใช้เหล็กกล่อง สี่เหลี่ยมเสียบลงลงไปเลยนี่ มีจุดเสียบไว้
ไม่ต้องไป
แล้วก็เอาสแลมกลางไว้นิดนึงสแลมเกี่ยวไว้
ทำอะไร
ฟึบนี่เรียบร้อย โอ้โหทีนี้ เรามีร่มแล้ว กลางสแลมฮะ อยู่กลางทะเลก็ไม่ต้องกลัวร้อนครับ เรากางหลังคาได้ แจ๋วเลยฮะทีนี้ ชาวทะเลนี่ต้องอึดจริงๆนะอืมดู มีปลาเล็กปลาน้อยเยอะแยะมากมาย ปลาครับ ตอนนี้อยู่ใกล้ๆแถวๆอ่าวตาล บรรยากาศดีมากเลยโอ้ดูน้ำไหม สีน้ำสวยมาก เอากลางดีๆมันจะคนคนตกไปหายงามเลยนะ อ่ามีหลังคาแล้วโอ้ สุดสุดครับโอ้ ปึ๊บโอ้โห แหลมเลยทีนี้ ใช้ได้ใช้ได้มีหลังคาแล้วครับนี่แจ๋วครับ ไม่ต้องกลัวร้อนครับนี่ฮะโอ้โห ทีนี้นั่งสบายเลย เย็น
นอนอีกหรอมึงเนี่ย
เย็นเลยครับทีนี้ฮะโอ้โห นี่เจอสแลมเข้าไป
ค่ายอะไรไปคิดอ่ะ อ๋อ
ฮะ
ค่ายอะไรไปคึ้งหน่อยนะ
เดี๋ยวต้องหายาวกว่านี้หน่อยอ๋อมันยาวนี่ไม่ใช่เหรอ
เสือไหม
เอาเสือกลางป่ะ
โอ้โหเสือแฉะไปเลยนี่วะ
อืมมันเปียก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แช่เนี่ยเอาไปคึ้ง
เดี๋ยวค่อยไปตากทีเดียว
เอาไปคึ้งเลย
แจ่มครับมีหลังคาแล้วครับนี่ครับ
คึ้งแดด
อ่า เอาหลัก เสียบเข้าไปในรูนี่ฮะจะมีรู ใช้เหล็กแป๊บเสียบเข้าไปปุ๊บเราก็กางหลังคาได้เลยปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหเย็นสบายเลยครับที่นี่ครับฟินเลยครับต่อได้อีกสามชั่วโมงครับ
เอาเสือไปคึ้ง
อืม จริงๆเฮียโอต้องเอา หลักไปถึงตรงนู้นนะ ให้หลักให้หลักไปอยู่ริม แต่เขาทำมาไว้แค่นี้เองอ่ะ จริงๆเฮียโอต้องต่อตรงนี้ด้วยใช่ปะถ้าจะให้ดีก็ต้องต่อตรงนี้มาอีกหน่อยนึงนะเอาไว้นั่งได้อยู่ มันสุดไปหน่อย โอ้ย เย็นสบาย แจ๋วเลยฮะอย่างนี้ฮะ
เห็ดโคนยังสวยป่ะ เห็ดโคนนานาสวยดี
ได้มาสองตัว
น่าไปแกล้งปลาตัวใหญ่นะ
ปลาเห็ดโคน นี่ตัวใหญ่มากปลาเห็ดโคน
พี่หมูเคยเจอปลาโคนตัวเท่าปลาบอกปะ
กิ่วกิ่วทั้งกิ่ว
เคยเจอเหรอ
แถวแถวอ่าวตาลครับ อ่าวตาลคู่ น่าจะเป็นอำเภอแหลมงอบนะจังหวัดตราด ใช่ปะแถวนี้อำเภอแหลมงอบปะ
ใช่ครับ
เนาะใช่เนาะ อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด อยู่ใกล้ๆอ่าวตาล โหบรรยากาศโคตรฟินเลยดูดิ น้ำก็ลึกพอประมาณตรงนี้กี่เมตรได้นะเฮียโอ
ตรงนี้น้ำ
น้ำตื้นนะ
เม็ดค่ะ
สามสี่เมตร คลื่นก็ซัดดุมดุม อืม มีหลังคาแล้วแหลมเลยดูดิ เยี่ยมเลย ใช้สแลมมุงเอานะฮะ กันแดด บรรยากาศดี ร่มเย็นเย็น เขาจะใช้เหยื่อกุ้ง หั่นเหยื่อกุ้ง
ดีก็
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอุ้ยดูดิ
บ้า โคน
ไหนดูดิโอ้เห็ดโคนตัวเบ้อเร่อเลยดูดิ โอ้ตัวใหญ่มากแถวนี้มีแต่เห็ดโคนตัวใหญ่มากเลย
แหล่งเห็ดโคน
แหล่งเห็ดโคนเลยนะเนี่ยตัวใหญ่มาก เราเจอแหล่งแล้วครับ เราจะปักพิกัดหมายปักดาวเทียมไว้ตรงนี้ แหล่งปลาเห็ดโคนเลยตัวใหญ่มากเลย นี่ปลาเห็ดโคนถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเห็น ให้ดูครับนี่ครับปลาเห็ดโคนนี่ตัวใหญ่มากตัวเป็นคืบเลย โอ้เนื้อมันน่ากินมากเลย ตัวใหญ่ครับรุ่นเดียวกันเลยฮะสงสัยจะคอกเดียวกันครับ แกงป่าแกงส้ม ทอดราดน้ำปลาโอ้โห สุดยอด ได้ไหมได้ไหมเห็ดโคนอีกไหมเห็ดโคนอีกไหม ใช่เปล่าเห็ดโคนใช่เปล่า หรือว่าติด เห็ดโคนอีกแล้วโอ้โห ตัวยาวมากเลย โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้แหล่งมันเลยเฮียโอ ปักพิกัดดาวเทียมไว้เลย จี พี เอส ตั้งไว้เลยนี่ตรงนี้ฮะเห็ดโคนนะฮะโอ้ย ไม่ใช่เขาดูคลิปผมพวกนี้เขามาลากกันทั้งเรียบเลย
ของทะเล
<laughs> ของในทะเลนะฮะ ใครจะตกก็ตกนะครับ
ได้หมด
พิกัดคนอื่นเราก็ตกพิกัดเราเขาก็ตกไม่มีพิกัดของใครทั้งนั้นนะครับนะฮะใครหาแหล่งได้คนนั้นก็ตกไปครับนะฮะ ตกเอาไปกินนะครับ คนตกปลาเขาก็จะมี feel ได้ feel ได้อรรถรสในการตกปลา แถวนี้ไปโคลนจะเยอะนะครับ บางที่ หัวเรือก็จะมันหมาน บางที่ท้ายเรือก็จะมันหมานครับ <laughs> เมื่อกี้ไปเกาะช้างทางหัวเรือหมานครับที่นี่มาถึงใกล้ๆนี่หัวเรือไม่หมานเลยครับ
หัวเรือหมาแล้ว
<laughs> หัวเรือไม่ไม่ได้แล้วครับนะฮะเมื่อกี้ไปแถวแถวเกาะช้างนี่โอ้โหหัวเรือนี่หมานมากเลยคือตกอย่างเดียวเลยตกบดไม่ไหวอะปลดไม่ทันอ่ะ
ตอนนี้หัวเรือหมา
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ อ่า ก็เป็นบางแหล่งบางที่นะ บางทีหัวเรือก็ได้เยอะก็มีบางทีท้ายเรือได้เยอะก็มี
แบ่งๆกันไป
ขนาดว่าอยู่เรือลำเดียวกันนะยังตกได้ไม่เท่ากันนะคิดดูแล้วกัน สุดยอด เขาต้องกระทบกระทบกระตุงกระตุงกันหน่อยหน่อยกระทบกระตุงกระทบกระตุง ได้สแลมทีนี้โหสบายเลยดูดิ เย็นเลยครับสแลม บรรยากาศดีมาก เพื่อนๆหลายคนที่ชอบการตกปลานะฮะแนะนำเลยนะครับเนี่ยจังหวัดตราด มีวิวที่สวยมากเลยแล้วก็ใกล้เกาะช้างด้วย เราก็อยู่แถวๆชายฝั่งนะฮะเราไปมาทั่วแล้วครับนะฮะเมื่อคืนเราล่องเหลากันไปทั่วเลย ถ้าเป็นรถนี่ก็คิดว่าวิ่งอยู่ประมาณห้าสิบกิโลได้ วิ่งไกลถึงห้าสิบกิโลได้ผมว่า